MTS Global Trading Expo 2019 คนแน่น ของรางวัลแน่น มหกรรมการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ MTS Gold รวบรวมการลงทุนที่หลากหลายไว้ในงานเดียว พร้อมทั้งงานสัมมนาคุณภาพด้วย speaker ชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศ เปิดบัญชีเพื่อลุ้นรับทองคำและ iPhone XS Max ในงาน ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ทางโทรศัพท์ 027707777 หรือผ่านทางเว็บเพจ www.mtsgold.co.th เพจ Facebook MTS Gold และรายการไลฟ์สดได้ทุกรายการที่นั่งมีจำนวนจำกัด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GOLD Tonight by MTS Gold พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่มผ่านทางช่อง Facebook และ YouTube โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุกจะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำกันในวันนี้ครับ คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านฟังครับ ราคาทองคำ เมื่อคืนนี้ก็ดีดตัวสูงขึ้นนะครับหลังจากที่ เฟดประกาศ ในการที่จะ ไม่ปรับอัตราดอกเบี้ย ทองคำก็เลยดีดขึ้นมาประมาณ15เหรียญ แล้วก็เช้านี้ก็ ขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,320 เหรียญ ตอนนี้ก็มีแรงเทขายลงมา เห็นได้ว่า ภาพรวมของ การตอบรับก็ดีในแง่ที่ว่าดอลลาร์เองกลับมาอ่อนค่า หลังจากที่เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ในตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยที่ออกมาก็คือ เรื่องของภาคอุตสาหกรรม Philly Fed Manufacturing Index ซึ่งออกมาดีขึ้น แล้วก็เรื่อง คนว่างงานก็น้อยลง หมายความว่าภาพรวมของเศรษฐกิจดีขึ้น โดยภาพหลัก จะเห็นได้ว่า ราคาทองคำในเชิงเทคนิคเนี่ย เข้าสู่ทิศทางขาขึ้น ทั้งระยะสั้นและกลาง ฉะนั้น ก็เป็นโอกาสดีที่นักลงทุนจะทำกำไรในระยะสั้นนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทองคำตอนนี้ก็เหมาะสำหรับการ เก็งกำไรระยะสั้น เข้าเร็วออกเร็วครับเนื่องจาก ราคาผันผวนเหลือเกิน เห็นได้ว่า เมื่อคืนก่อนที่ราคาจะปรับตัวสูงขึ้นนั้นเนี่ย ราคาก็มีการย่อลงมาบริเวณ 1,300 เหรียญก่อน แต่หลังจากที่เฟด ไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยราคาก็ดีดกลับขึ้นไป ฉะนั้น แนวรับแนวต้านวันนี้ก็จะอยู่ที่บริเวณ 1,310 เหรียญเป็นแนวรับ 1,320 เหรียญเป็นแนวต้านครับ ยังย้ำว่าให้ทำกำไรระยะสั้น แล้วรอซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวนะครับ สำหรับ ทองไทยนั้นก็ ปรับตัวสูงขึ้นตามบ้าง ไม่มากนัก เนื่องจากเงินบาทก็แข็งแต่ว่าแข็งไม่เยอะนักนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเงินบาทก็ ยังทรงตัวอยู่ที่บริเวณ 31.70 บาท ทำให้ราคาทองไทยนั้นก็จะมีแนวรับสำคัญที่ 19,500 แนวต้านที่ 19,800 บาท นะครับ ฉะนั้น MTS Gold ก็ยังย้ำว่าการลงทุนในทองคำนั้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการลงทุนระยะสั้นแล้วก็ พยายามอย่า leverage มากนัก หรือไม่ทำอัตราทดสูงนัก จะทำให้เราสามารถลงทุนได้ อย่างสะดวกและคล่องใจมากขึ้น เราก็จะเห็นได้ว่าตลาด ตอบรับกับสินค้า Gold Online Future ในตลาด TFEX ได้ดีนะครับ ก็มีแรงซื้อเข้ามา เป็นสภาพที่ตลาดมีสภาพคล่องสูงครับ ฉะนั้น MTS Gold ก็หวังใจว่าท่านจะทำกำไรได้ ในการลงทุนในระดับนี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอครับ ภาพรวมราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นจากข่าวคงอัตราดอกเบี้ยในค่ำคืนที่ผ่านมา โดยขึ้นทดสอบบริเวณ 1,320 เหรียญต่อทรอยออนซ์ ภาพหลักในระยะสั้นระยะกลางเป็นขาขึ้นครับ กลยุทธ์นักลงทุนเน้นเข้าเร็วออกเร็ว ทำกำไรในระยะสั้นครับ โดยในวันนี้คุณหมอให้กรอบแนวรับที่บริเวณ 1,310 เหรียญต่อทรอยออนซ์ แนวต้านที่บริเวณ 1,320 เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับ ขอบคุณนักลงทุนที่รับฟัง พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการ Gold Tonight by MTS Gold เวลา 3 ทุ่ม ผ่านทางช่อง Facebook และ YouTube ครับ ขอให้นักลงทุนโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนครับ